โกโก้
ก็นี่ไงสั่งคนขายนะคะงง
เอาอะไรนะเอาอะไรนะ
เอาโกโก้ให้เด็กน้อยก่อนโก
เอาม็อกค่ะ
เอามาลาก้า
เช้านี่แวะที่ตรงนี้ตรงไหน
โกโก้เย็น
เขาเรียกอะไรเนี่ย
โกโก้เย็นสองแก้วโอ้โห
แก่งคอยว่าแก่งคอย
แก่งคอย
คอยให้กินคาปูชิโน่นะครับหนึ่งแก้วอะไร
โกโก้ไป
พอแล้ว
อยุธยาเมืองประวัติศาสตร์ไทยสร้างตำนานแห่งความยิ่งใหญ่
ผมไปให้อาหาร
เป็นอาหาร
ผมไปให้อาหารมาแล้วนะผมก็ต้องได้กินด้วยนะครับ
ถ้าใครเคยให้อาหารมา บาปเต็มปากเลยครับ
นี่กินเหล้ากินเบียร์ครับเนี่ย
ดื่มเบียร์อ่อน
เรามากินเหล้ากินเบียร์นอกสถานที่
วันนี้นะครับ มารักจริงรักครั้งเดียวครับไม่แยกไม่แตกแยกครับ
ว่าไข่ไว้
ไม่กันครับแต่มันมาแตกแยกครับ
ครับ
ครับ
นี่เรามา ถึงลำตะคองละ นะก็เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน บรรยากาศใช้ได้ฮะลมเย็น เหมาะแก่การนั่งกินนั่งดื่ม ที่คุยกับพี่โอ๊คว่า ถ้าลมเย็นๆอย่างนี้ตกปลาได้นี่ ดูแล้วจะยาว ตอนนี้เรามีภารกิจ ต้องกินกับ นะตามคอนเซ็ปต์ มาแล้วมาภูเขา กินกะเพราหมู
เดี๋ยวเอากินข้าวใต้แสงเทียนหน่อย
นะ
เทียน
เดี๋ยว เติมพลังก่อนเดี๋ยวเราไปต่อ เนี่ยพลังของเรา นะคุณสีเดินได้ด้วยแอลกอฮอล์
อันนี้เกี่ยวไหมครับอันนี้เกี่ยวข้าวไหม
เดี๋ยวสิ
ข้าวเนี่ยข้าว
มาทำมาจากข้าวมอลข้าวมอล
เนี่ยเดี๋ยวยอด
เดี๋ยวครับ อยุธยานะครับ
อยุธยาครับอยุธยาอร่อยอร่อยอร่อย
เนี่ยครับ
อร่อยแน่ตัวนี้อร่อย
แยกนี้ก็เลี้ยวซ้ายแล้ว แยก
เข้าไปตัวเมืองก่อน
ไม่ต้องเข้า แยกหน้าซ้ายซ้ายปุ๊บไปเจอแยกทิ้งเลี้ยวขวาตรงไปหน่อยเดียวอยู่ซ้ายมือเจอปั๊มเข้าซอยสนามบอล
ไปปั๊ม
อาจจะไปปั๊มก่อนหรือจะไป
เดี๋ยวจะไปไหนก่อนเดี๋ยวไปส่งก่อนก็ได้
ตกลงก่อนว่าจะไปปั๊มหรือไปสนามก่อน
เดี๋ยวไปส่งที่สนามก่อนนะ
ครับเกิดอะไรขึ้นครับ
แก๊สหมดครับก๊าซหมด
ไม่เติมครับเนี่ยปตทเนี่ยนะ
ปตทไม่มีครับไม่มีช่วยเหลือเลย ก๊าซหมดต้องเติมอย่างอื่นแล้ว แย่มาก ปีหน้าไม่แน่อาจจะเป็น เขยร้อยเอ็ด
อ๋อครับอ๋อมีได้4 คนเนาะ
ครับมีได้4 คนครับผมเพิ่งมีแค่คนแรกครับคนที่2ยังไม่มีครับ
ใครจะมา หยุดจะไม่เคยหวั่น กูป้องกัน หยุดจะ
สู้เว้ย สู้เว้ยสู้เว้ย
จบครึ่งแรกไปแล้ว อดทนทนไม่ไหว ขออนุญาตวิจารณ์สนามหน่อยนะ ดูจากสนามเนี่ยเมื่อกี้ก่อนเริ่มเกมดูตอนสนามน่าจะแข็งมากๆน้ำไม่ลดเลยนะครับน่าจะเป็นปัญหากับนักบอลพอสมควร แล้วก็ที่สำคัญยิ่งมืดเนี่ย ยิ่งมืดเราก็จะยิ่งเห็นว่ามันยิ่งไม่สว่างมันยิ่งไม่สว่างเพราะฉะนั้นผมว่าต้องมีการพิจารณากันนิดนึง นะเรื่องของแสงสว่างในแต่ละสนามนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยคนดูเอ่ยนักบอลเอ่ยหรือแม้กรรมการเนี่ยโอกาสผิดพลาดมีเยอะ นะยังไงฝากถ้า ทีมงานจัดการแข่งขันได้ดูก็ฝากด้วยนะครับเพราะว่า อยุธยาก็เดินทางมาไกลนะมองไม่เห็นนี่ก็แย่เหมือนกัน
จุดว่าไงจุดว่าไง
หางบัตรหางบัตร
ก็ลูกหลานชาวจังหวัดร้อยเอ็ดของพวกเรา
ไม่ฉีกแล้วจะมาให้รางวัลอยุธยาไหม
การคัดเลือกมา10 คนในฤดูกาลหนึ่งครับเป็นธรรมเนียม
สู้เว้ย สู้เว้ย สู้เว้ยสู้เว้ย
บางสายบางบานพระนครศรีผักไห่อุทัยภาชีนครหลวงท่าเรือบางหายบางปีวัดหลวงวังน้อยมาราบบ้านแพรกบางไทรศึกษาโรจนาดีตะแกวรอหวังว่า